ครับสวัสดีเพื่อนๆชาวจุฬาส่ายเร็วทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็ จะมาแนะนำวิธีการผูกซุงว่าวจุฬาส่ายเร็วขนาดห้าสิบเซนนะครับ ว่าแต่ละท่านนี่คงผูกไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับ ก็จะแนะนำกันนิดนึงเพราะว่าบางท่านก็ยังไม่เคยรู้ไม่เคยทราบว่าทำไมต้องผูกแบบนี้ หรือผูกยาวได้ไหมผูกสั้นได้ไหมนะครับ ก็เลยมาแนะนำกันนิดนึงนะครับที่ผมใช้อยู่นะครับ แนะนำกันนิดนึง ขั้นแรกก็คือวิธีการผูกซุงเนี่ย จะมีวิธีการผูกสามอย่างคือผูกค่อมปีกผูกไขว้แล้วก็ผูกโครงกลาง นะครับอันนี้แล้วแต่คนจะทดลองนะบางคนยังไม่ทราบก็มีว่าทำไมผูกได้ไหม ทำไมต้องผูกแบบนี้อันนี้ต้องทดลองนะครับมันต้องทดลองได้นะครับถ้าทดลองเอง นะครับ แต่ส่วนตัวของผมที่ผูกนะครับ ปกติทั่วไปแล้วซุงจะยาวนะครับ ซุงทั่วไปจะยาวหรือยาวมากบางคนยาวออกมาขนาดนี้ก็มีนะครับบางคนผูกมาแค่นี้ก็มี ถามว่ายาวมีผลอะไรไหม ยาวจะมีผลต่อการเหวี่ยงกว้างนะครับการให้ตัวเยอะ เพราะฉะนั้นโอกาสขาดก็จะเยอะนะครับ เห็นไหมครับนี่ แต่ส่วนที่ผมผูกตรงนี้นะครับ ที่ผมใช้นะครับแข่งทั่วไปก็จะเป็นลักษณะผูกติด เห็นไหมครับ ผูกติดหรือเกือบติดเลยเห็นไหมครับ แทบจะให้ตัวได้นิดเดียวหรือไม่ให้เลยครับแทบจะไม่ขยับเลย นะครับ โอกาสขาดก็จะน้อยลงนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็จะมีกระดาษกันหลังหนึ่งแผ่นนะครับกันการถูนะครับอาจจะช่วยได้นะ ช่วยได้ครับ บนล่างนะครับ ส่วนสูงล่างที่ผมใช้ปกติทั่วไปก็จะเป็นอย่าง ที่เห็นคือสี่ เห็นไหมครับผูกสี่ ผูกแบบนี้ก็ได้เห็นไหมครับ ผูกสี่ก็ได้สั้นๆติดแบบนี้ก็ได้ครับ เห็นไหมครับนี่คือผูกค่อมปีก ที่ผมใช้ทั่วไปที่ผมใช้แข่งทั่วไปก็จะเป็นลักษณะ ผมผูกเหมือนว่าวปักเป้าเลยเห็นไหมครับสอง ก็คือผูกติดเลยนะครับ อันนี้ก็ใช้แข่งมายี่สิบกว่าปีแล้วรุ่นนี้ครับผมผูกแบบนี้มายี่สิบกว่าปีแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเคล็ดลับหลายๆคนนะครับที่นำไปใช้ได้จะใช้ก็ได้หรือไม่ใช้ก็ได้นะครับ อันนี้ก็ มาแบ่งปันนะครับเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆให้ทุกท่านนะครับ ได้ลองไปใช้กันนะครับ แต่ส่วนตัวที่ผมใช้แบบนี้ใช้แบบนี้มานานแล้วครับ เห็นไหมครับ มันจะสั้นมากบางคนถามว่ามันมันมีผลอะไรไหม ถ้าส่ายอาจจะไม่มีผลนะครับแต่ถ้าขาดอาจจะมีผลเพราะว่ายาวให้ตัวเยอะสั้นให้ตัวน้อยสั้นก็จะขาดได้ช้ากว่า เพราะว่าจุฬาขนาดห้าสิบเซนเนี่ยมันส่ายเร็วมากบางครั้งขาดครับเจอบ่อยครับ เจอบ่อยมาก นะครับซุงที่ผมใช้ความยาวเท่าไหร่ ความยาวสี่ช่วงตัวนะครับ นี่ครับ ไม่ยาวนะครับซุงผมสี่ช่วงเองสี่ช่วงตัวครับอันนี้คือสูตรใครสูตรมันนะครับ นำไปพัฒนาครับลองดูได้ครับ โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์นะครับ กด ซับสไครบ์ นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ ขอบคุณครับ